สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องทุกคนนะครับ มากินข้าวนำบ่าวเหนือนะครับ เตรียมอาหารเลยเนาะ
อืม
มาเด้อครับพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามที่บ่าวเหนือ เตรียมอาหารมากินพร้อมกันเลย เพราะว่าพวกพี่คอมเมนต์มาว่า
ยกเข่ามา ยกเข่า
กิน หิวข้าวได้ไปกินข้าวเด้อมายกข้าวมากินพร้อมกันเลย
ยกเข่ามาเลย
ยกมาครับกินพี่เขาผมกินนี่พี่เขากินนั่น
อืม
เขาถึงจะอ้วนไปพร้อมกันเนาะ แจ่วปูตำน้ำพริกปูเลยไหม ได้เป็นปูทะเลหมุดสายสารเอาละ สายสารหิวข้าวผมรอแล้ว
อืม
อันนี้สายสารบีบน้ำแล้วบ่าวเหนือบอกลองยิ้มก่อนเดี๋ยวลองยิ้มก่อน
อ่ะกินมังกร
มันก็เหมือนอันนี้เลยเหมือนน้ำพริกป่าโอโละเลย
อืม
เจียวป่าเลย
เดี๋ยว
มันหวาน
คือเจียวปูบ้านเขาล่ะ
นี่จะปูแบบน้ำ นี่จะปูแบบแห้ง แคบหมูแคบไก่ สักพักมันจะรีบเก็บมาตะกี้เลยเนาะ
อืม
เก็บมาตะกี้นะครับติดต่อนี้นำ
ปลูกไว้ก็ได้กินนี่แหละ
ยังไม่ต้ม กับผักกาดดอก นี่ผักกาดดอกที่สาวสารบุ้งนะมันแก่เว้ยครับต้มนี่ครับผักขมๆมาครับ
บีบมะนาว
โอ้ยกำเข้าโต๊ะลงเปลี่ยนเหรอ
บีบมะนาว
เสียบอยู่เลยล่ะ
อืม
ครับ
ไม่เอา
ผักกาดหิน เข้าถึง
ถึงไม่หันละ
มันอันนี้หวานผู ร้านนี้ไง
เอาแซ่บ
นี่ต้นหอมไปซื้อมาได้กินแล้วเขาตัดเอาตอง
ซื้อมาปลูก มันไม่ต้องถอนหัวมันเพิ่นตัดใบมันก็ออกมา
หวาน ต้นหอม มันเป็น ต้นหอมญี่ปุ่น
อืม มาให้ยังไง
ได้ก่อน เดี๋ยว ต้นหอมนี่กับต้นหอมรสไทย ต้นหอมไทยเขาน่ะ
อืม
กลิ่นจะแตกต่างกันเลย บ้านเขาจะขิวหน่อยนึง
อืม
แต่นี่มันเป็นต้นหอมญี่ปุ่นที่คนเกาหลี
แล้วมันเป็นต้นหอมใหญ่นะเนาะ
คนเกาหลีกินดิบดี
อืม
เขาจะมีเครื่องเหลาเนาะ
อืมจีดเนี่ยเครื่องจีด
จีดเหมือนเส้นขนมเหมือนเส้นขนมเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย แล้วเขาก็มาคลุกกับพริกบ้านเขา
พริกพริกกิมจินี่แหละ
มันก็แสบแล้วเนาะปูเนาะมันเนาะ
อืม อืม คน แล้วก็
แบบ
อ้าว
ออกกล้อง เห็นอยู่บอก
อื ม
โอ้ยผมเห็น ไม่เห็น นะ
เป็นหน้าอันรอเราเดี๋ยว ที่ถึงเจียวสวยก็มีแคบหมูก็ได้ ไม่กินแคบหมูก็ได้
ครับ ช่วงหน้าพักกินพัก
อืม
กินข้าวอร่อยอร่อย
ดูสิ
เนาะ กินผักให้เยอะๆ มีประโยชน์นะ นั่นหรอ
อืม ประโยชน์ทางไหนบ่สุดว่าจะมีประโยชน์กินเลย
อืม
เด็
เนาะ
ครับ ไม่ต้องถามว่ามีประโยชน์ทางไหนว่าจะมีประโยชน์กินหมด
อันนี้ เนื้อปู เราสารตั้งแต่อก
เอาแต่อกปูก็ได้จ้ะ ขามันแข็งเว้ย
ขามันแข็ง
มันบ่คือปูนาบ้านเฮา ปูนาบ้านเฮาตำเบิดก็ได้ถึงขามันนะ
เนาะ
ปูทะเลมันแข็ง
บ่เหนือซะใจบ่รู้ได้บอก ให้เราแกซื้อขี้เหลื่อยมาเนาะ
เดี๋ยวมาปลูกหรอ ปลูกก็ได้กินดี
ถ้าไปเก็บกิน ถุงหน้านี่ เดี๋ยวนี้มันออกอยู่แต่บ่กล้ากินแล้วมันพ่นยา
กลัวยามันแซ่อยู่หั่น
เพราะว่ายาอาจ จะซึมขึ้นต้นเนี่ย
ซึมน่ะ เดี๋ยวนี้งามงาม
เดี๋ยวนี้ทุ่งนานี่ก็งามงามอยู่ไปเก็บแรกเนาะ มันอาจจะน้ำนาน้ำที่เขาใส่ปุ๋ยเนาะมันอาจจะซึม แต่นี่บันปลูกอ่ะเลยได้กินบัดปี สุดๆก็หลามหลัง
ปีหน้าแม่มันเกิดอยู่
ปีหน้าเอาอยู่
เอามาปลูกข้างบนไปบ่ให้หิมะตกใส่
เนาะ
ลมวีวีได้ดีเลย
กินแล้วฝนตก เอาเหลือเอาแคบไก่ลอยก็เล่นแคบหมูเนาะ แคบไก่เนี่ยจะแซ่บแคบหมูเนาะ
แค่แบบนี้หน่อย
เดี๋ยวไม่ได้น้อยเนาะ
แคบไก่สามสองซอแคบหมูสองราคาเท่ากัน ไม่ว่า
ถุงนึงก็แม่นตัวนึงมั้งอะ
<laughs> ไก่น่ะแม่นอยู่ดอกเนาะมันเลยแม่
เลย
หนังมันน้อยเดียว
เนื้อปูล้วนๆ อร่อย ให้มันทุกอย่างเลย
อืม
แล้วแต่
กินเลย
ฮะ
กินเลย
แซ่บเนาะ
อืม
โอ้นี่เลย
อืม
ภาษาเกาหลีว่านะครับภาษาบอ
ปลา
เขาไปบอกเลยนะ
อืม
ดังเนาะ ต้นหอมเนี่ยเอา <coughs> ภาษาเกาหลีวรรณคำนี้บอกเหนือบอกอะ ผ้า ผ้า
ผ้าแปลว่าหอม ต้นหอม
ครับ
กินหน่อยไม่เค็ม
จ่อย แต่มันบักคิวบอกแล้วมันบักคิว
กินข้าวแซ่บทุกคาบ เราควรจะกินแจ่วปูเนาะ บ่มีปูนาปูนี่แจ่วเลย
บ้านเรามีอยู่แล้ว
อืม อยู่เมืองนอกนะ
บ้านเรา รับคนอยู่ไก่บ้าน
อาจียังแซ่บ
ถ้าไปจีไว้เผายังอร่อย
อืม
เหมือนวาซาบิเลย
ต้นหอมอ่ะ
บอกเนี่ย มันขึ้นมันเผลอขึ้นจมูกนิดหน่อย อาหารแซ่บไม่เลี่ยเนาะ น้ำกิน อืม ครับไป แบบนี้
ลืมไปว่าเขาอยู่นี่กันนี่
ผมยิ้มดิ กินซ้ำนี่จนลืมกินแตง แตงกะลำเนี่ยกินได้หมดปีหมดแรงเนาะ
อืม
กินได้ตลอดปี แต่พวกนี้เนี่ย
แพง
แพง
ร่ำกับแพงยกของแจงจะหังพอซื้อคนเดียวนี่
พอซื้อได้ ผักกาดของแพงหน้าหนาว
อยู่เมืองหนาวเนาะ
อืม
แพงมาต้องแพงเขาปลูกเขาจะใส่แอร์อุ่นแอร์อย่างพวกเนาะ
น้ำมันบอก
อืม
ก็เหมือนกันนะเนาะ อะไร
อาจจะกินเนี่ยอืม
ว่าเป็นไร
อืม
ไม่ใช่ไหม บ่เล่นบอกตัวกินนะ
อักไปอย่างกินผู้เดียวจริง
ใช่ปะ
อืม
อาจารย์ก็ว่านี่แซ่บมิตรี บางคนกินนี่คนเดียวกับว่านี่แซ่บมิตรีเลย ก็คือเลี้ยวกันเนาะ
อ๋อก็แม่นเนาะ
อืม
พูดถึงใช้ชีวิตคู่เนาะ
อืม
ผู้หนึ่งมักอย่างหนึ่งผู้หนึ่งบ่มัก
อืม
เฮ็ดได้กินแห้ง เฮ็ดทั้งสองคนเนาะ
อืมอืม
บ่แม่นเห็นต่างคนต่างเห็นแก่ตัวเนาะ บ่าวเหนือกับสาวอีสาน บ่มักคือกันกับตั้งหลายอย่างเนาะอย่างเช่นมีหญิงกับผู้ชายทุกคนเลยเนาะ ผู้ชายกับเบิ่งฟุตบอลเนาะ
อืม
ผู้หญิงบ่เบิ่งหลัก
เบิ้งหนัง
อืม
เบิ้งในหนัง
บ่าวเหนือกับสาวอีสานก็เลยแก้ปัญหา คือซื้อคอมคนละเครื่อง บ่าวเหนือก็เบิ่งไปฟุตบอล
หูฟังรถอัน
สาวอีสานก็เบิ่งละครไปใส่หูฟังคนละอันนะ แต่เวลาที่เว้าอย่างกันเนี่ยเอามือตบ <laughs> เอามือสะกิดหลังกันเอา
<laughs>
มันจะที่มีความเครื่องเดียวผู้หนึ่งเบิ่งบอลผู้หนึ่งเบิ่งละคร จะได้เครียดให้กันอีกแล้วเนาะ
อืม แบบนี้เนาะ ซื้อข้าวเหนียวมาตอนไหนก็
กินข้าวหลาย
กินข้าวหลาย กลัวอ้วน เนาะ เนี่ย
บอกอ้วนบอกไม่ให้ซื้อกับว่าฟัง ถ้ากินข้าวหุงไม่กินไม่ได้หลายเลย ไม่แบบ ข้าวเหนียวมันเป็นข้าวบ้านเขา เถ้าแก่เห็นซื้อข้าวเหนียวมาซื้อมาให้อย่างนี้นะ
ไม่จังได้กินมาสั่นเอามาผสมเข้า เอามาผสมมันผสมเข้าเนาะ
ข้าวเจ้าหุง
ข้าวเจ้าหุงสิสั่นเอา
บ้านเขาเฮ็ดกันกับไม่ให้ขนมนะบ้านเขาเนาะ แล้วข้าวเหนียวมาหุงใส่กับข้าวเจ้ากับไม่ให้ขนม
นึ่งไม่กินกันเนาะกลัวแกติดใจ เดี๋ยวมาขอเยอะเนาะ
ว้ายมาขอก็บ่ให้เราซื้อเอาเรื่องว่าเสร็จอยากจะสร้างเอารถเด้อว่าสิแล้ว ตั้งว่าเถอะ
เดี๋ยวพี่มาอีกอ่ะ เดี๋ยวว่าข้าวเหนียวมาแบ่งให้เถ้าแก่กินร้องมากินเนี่ยบ่เดี๋ยวไปถึงมาขอเลย
ต้องเหนียวแบ่งเนี่ย แกมาขอบอกให้เราไปซื้อเอาเด้อซุปเปอร์ผม
เขาซื้อข้างนี้20 กิโล กินแต่วันเสาร์อาทิตย์ หนึ่งวันเสาร์
วันเสาร์คุ้ม3 มื้อ
3 มื้อแล้วมันเหลือมากวันจันทร์วันอังคาร
หนึ่งเราใช้หม้อหุงข้าว ช่วยแกประหยัดไฟเนี่ย ช่วยแกประหยัดแก๊ส
ผมมาเปิดไฟหม้อเข้าเอาสองหม้อ ไม่บอก โอ้แซ่บ ล้ำอร่อยล้ำแต่ล้ำว่ะ บอกเลยเพื่อน
แซ่บอีหลีหรอแซ่บคักแซ่บแน่เด็
ก็สองคำว่า เดี๋ยวเขากินลายมันจะ เขากินตามใจป้าเขาแน่นจะนั่งได้ จะอยู่เป็นซุปนี่เนาะไปทำงานกับตามเนื้อไปเนาะ ต้องห้ามใจเจ้าของ
ได้อ้วน
กูอ้วน
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เหรอ
นี่
อวบ
อวบระยะสุดท้าย ไม่เป็นไร
รุ่นนี้อวบเลย กี่กิโลไปว่าอ้วน100
บ่าวเหนือต้อง100 เหลือ20 กิโลครบ100ก็80ได้หน่อยเนาะ ครับ
อีก20 กิโลร้อย
อึ้งแล้วเนาะ
อืม
<laughs> เป็นอึ้งเลย
แต่มาเกาหลีน้ำหนักขึ้น25 โล
เป็นผู้สาวแต่อยู่บ้านมันเคยเป็นแบบนี้
อืม ถ้าเป็นผู้สาวผู้ใดก็ใช่อ้วนปะนี่
เพิ่นมาเมืองนอกกันเพิ่นผอมเพิ่นย่อยดิ
เนี่ย
นั่นนักเดียว
แต่ของ
ผมโทรไปบ้านตอนไหนโทรไลน์ไป หน้าแม่ป้ามันนั่งนั่น เพิ่นแซวเราเลย คนอื่นเปิดไปแบบคือผอมมาบ้านมึงอะ นี่มึงคืออ้วนออกอ้วนออกเลย
อ้วนกินข้าวแซ่บดิ
จักแล้วเนาะ เอาละ ต้องหมูสักคำมั้ย
อืมอืม
ลองคำมั้ย
อืม
บอมันนิ่มหน่อยนึงเนาะ พูดเสียงอร่อย อร่อย เปิดตักมาเลยพี่
ไปเก็บผักกับไม่ใช่อย่างน้อย
ตักจุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เพราะเดี๋ยวปุ๊บห้อง
พอแล้ว ในท้องแล้ว
ไปพิษที่ตั้งแต่15 นาทีมา มือเปียกผมพิษก่อน
อืม ยี่ชั่วเหรอ
อันนี้แอมส้มตำไปแซ่บเนาะ
อืม
ไอหมูแล้ว
อืม
มันเหลือกินส้มตำบ่
อืม
นิ่มนะ
อืมแล้ว
กดใส่เปรียบสาวสาร อิ่มแล้วเนาะ
อืม
ครับผมขอบคุณพี่ทุกคนนะครับที่เขาติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานนะครับคนเข้ามาใหม่กดซับไครบ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะสาวอีสานเนาะ
อืม
เนี่ยดมมือ
อืม
ครับขอบคุณมากมายนะครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ